สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซาพาซิงยูฮูทักทายจากโรงแรม Santa Claus Holiday Village ค่ะ Lapland เขตบ้านเกิดลุงซานต้านั่นเองค่ะ ระหว่างที่นั่งรอกุญแจห้องอยู่นั้น คุณลุงก็เดินกลับมาหน้ามุ่ยเชียว บอกว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่มีใบจองห้องพักนะคะ อ้าวแล้วจะทำยังไงคะ เราต้องจองที่พักใหม่ไหม ลุงบอกว่าไม่ สงสัยห้องว่างเยอะ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็เลยให้กุญแจห้องมาค่ะ
โอ้
ตามไปดูห้องกับป้าและลุงค่ะ
โอ้นี่อุ้ย ตามล่าหาซานต้าเหรอคะว้ายมีนกด้วย
Oh, perfect.
เออ
Come in.
Come in and find out.
Coffee machine.
อ
Kitchen.
ืม ห้องนอนโซฟา ที่ทำกาแฟ
And sauna.
ซาวน่าไหนลองไปดูสิคะ มีซาวน่านะคะ อืม คืนนี้ซาวน่าทั้งคืน
Oh, can switch on here. So tonight make sauna, ne?
อ่า
เย็นวันนี้ทำอาหารทานเองในห้องพัก หลับสนิทจนถึงเช้าพร้อมทานมื้อเช้าแล้วค่ะ
ไปไหนคะคุณอ้วน
Frühstück.
ไปทานอาหารเช้า สบายดีไหม
Okay.
โอเค เหนื่อยนิดหน่อย ขับรถไกลเนาะ เหนื่อย
ยุทธการตามล่าหาห้องอาหารเช้า หลงสิคะ อย่าบอกใครนะคะ และแล้วเราก็หาเจอค่ะ ตามลุงไปเลยจ้า มาทานอาหารกัน และก่อนจะถึงห้องอาหารเช้าก็เป็นร้านขายของที่ระลึก เรียกว่าขากลับออกมา ใครใจไม่แข็งพอเสียเงินแน่ๆ <laughs> ป้าจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเนาะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
แสงเหนือ ต้นคริสต์มาส ในห้องอาหารเช้า
อาหารเช้าถือว่าธรรมดานะคะ แต่เจ้านี่วาฟเฟิลทำใจป้าละลาย ทำทานเองร้อนๆเลยค่ะ ใครไม่กลัวอ้วนมาทานกับป้าค่ะ เพื่อนๆคนไหนอิ่มแล้วตามป้ามาค่ะ ป้าจะไปแวะร้านขายของที่ระลึกค่ะ มาจ้า หลังจากลองไปหลายใบก็เสียเงินจนได้ <laughs> เมื่อป้าลองหมวกกระจกอยู่ต่ำเกินไปอย่าบอกใครนะคะ และก่อนที่จะหมดตัวไปมากกว่านี้ ป้าและลุงจึงชวนกันไปดูเส้นวงกลมอาร์กติกค่ะ วงกลมอาร์กติก คือวงกลมละติจูดที่อยู่เหนือสุด ตำแหน่งของวงกลมนี้จะมีค่าไม่คงที่ขึ้นอยู่กับการเอียงของแกนโลก และการเปลี่ยนแปลงของแกนโลกทำให้เส้นอาร์กติกนี้ขยับขึ้นไปทางเหนือทุกวันค่ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่เส้นวงกลมอาร์กติกค่ะ
เยอรมัน
โพลาร์ไครส์
Walk across.
อะไรคะ
Walk across.
มาเซลฟี่ อัมสเตอร์ดัม ปารีส ไหนไทยแลนด์ ไทยแลนด์อยู่ไหน
Why don't have Thailand คะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรคะป๊าป๊า อ๋อ North Cape แหลมเหนือ เดี๋ยวเราจะไปกันอีก หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สู้ไหมคะ สู้สู้ปิดเข้าไม่ได้ มาเล่นกันหน่อยค่ะลุง
Wo ist Papa? Wo ist Papa? Wo ist Papa? เร็ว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 เฮียเฮียยูฮู <laughs> จูจู
หลังจากเล่นกันจนเป็นเด็กแล้วอีกหนึ่งภารกิจก็คือตามล่าหาลุงซานต้าค่ะ ใครจะไปกับป้ายกมือขึ้น มาค่ะ เจอพาหนะลุง หากใครอยากถ่ายรูปกับลุงซานต้า สี่สิบ ยูโรนะคะ ห้ามเอากล้องเข้าไปเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณพ่อคุณแม่ได้ดีเลยทีเดียว สำหรับป้าและลุงต้องกลับไปเอาของเพื่อเดินทางต่อจ้า
ไม่ได้ถ่ายรูปกับลุงซานต้านะคะ ลุงซานต้าแพงมากเลย ราคาสี่สิบพันกว่าบาทเฉียว
ป้าพร้อมแล้วเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ใครจะไปแหลมเหนือกับป้าขึ้นรถแล้ว ยืนกลางถนนเลยนะจ๊ะน้อง
ทำอะไรนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซาพาซิงยู